ありったけの夢をฮาฮิฮาฮูเฮฮาฮิโฮโฮฮาวะฮิฮิฮูฮิโฮฮาฮา เมียวเมียว เอาแล้วผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ก็อยู่กับ Planet of Lana ใน part ที่ห้านะคุณผู้ชม จาก part ที่แล้วนี่แบบว่าเราเดินทางมาอย่างยาวไกลนะผมผ่านอะไรทำที่แบบว่าสาบสูญนะผม เมืองที่เคยรุ่งโรจน์แต่ตอนนี้กลับว่ารุ่งริ่งนะเฮ้ยฟ้าร้องฟ้าร้องนั่นนี่ เดี๋ยว ท้องฟ้าออกจะโล่งแบบนี้ฟ้าร้องได้ไง มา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 หมูเด้งหมูเด้งโอ้โหเจอกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับเนี่ยกำลังบอกเลยว่าแบบว่า ไม่เจอกันอย่างยาวนานนะผมเมื่อกี้เรากด E ในตัวนั้นได้วะคุณผู้ชม เมื่อกี้มันได้แล้วนะ แต่เราแบบต้องสั่งน้องไป ตรงนั้น โอ้เดนะ เฮ้ย อืมเราจีมัน เยี่ยมถอยหลังไปน้อง ถอยหลังไป ชู อย่ามาขู่กันแถวนี้นะ บอกว่าเราควบคุมได้ทุกทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยมัน จีไว้ตรงนั้นก่อนนะน้องนะ ตรงนี้กระโดดครับผู้ชมเฮ้ยโดดไปถึง ขั้นนี้ โจทย์นี้ยังไงครับ เราจะต้องสั่งเอ่อ สั่งเอ่อ ทำยังไงให้น้องน้องตัวนี้ไม่โดนขวิดนะ ถ้าเราปล่อยน้องน้องตัวนี้ก็น่าจะโดนขวิดนะผมว่า เออ อ่า ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว อาจจะต้องมีการล่อกันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมผมว่านะ หรือเปล่า เฮ้ยอ๋อไม่ไม่ไม่น้องน้องติดสถานะน้องติดสถานะ น้องติดสถานะมึนงงครับในวันนี้โอเคงั้นงั้นมาเลยงั้นมาเลยเร็วเร็วเร็ว มามามาหมูเด้งติดสถานะมึนงงอ่ะนะน้องเอา เอามา เร็วก่อนที่น้องจะหายมึนต้องรีบไปต่อนะ นุ่นนุ่นนุ่น over there over there นุ่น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  วันนี้ดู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  อืมยอนยอน วันนี้มีเสื้อครับ เฮ้ยแล้วมีพุ่มคุณผู้ชม ตรงนั้นมีพุ่ม พุ่มพวงหรือเปล่าแฮะ อะไรวันนี้ อะไรวันนี้ฮาไหมฮาฮาฮาหน่อยฮาหน่อยเฮ้ย อ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยยังไงสิ โดดไปเลย ฮันนี้วึงวึงมาเว้ย ผมได้ยินวึงวึงว่ะแต่เรา เรา control ได้นะ แต่เราอาจจะแบบอ่าน้องน้อง น้องน้องไม่เห็นจริงดิ เอ้าไม่เห็นจริงเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ยน้องตาไม่ดีหรือเปล่าเราแบบ เราออกจะโล่งโจ้งขนาดนี้นะ หืม หืม น้อง หืมผมเห็นข้างล่างครับผมเห็นข้างล่างนี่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 ลงมาปุ๊บหย่อนปุ๊บหย่อนอีกทีนึงโจ๊ะอ่า ตอนนี้ไปปุ๊บพอมันมาปุ๊บเราไปปั๊บอ่าวิ่งเลยจังหวะนี้วิ่งเลยผมไม่รู้นะจังหวะนี้วิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวทันไม่ทันไม่รู้วิ่งไปก่อน จังหวะนี้ยังไงครับอาจจะมีการหวาดเสียวกันเล็กน้อยเออ ข้างล่างนั้นลงได้หรือเปล่า จ้องจ้องอืมไม่น่าได้ไปไปไป มาครับเราไปเอาของที่เรารักกันดีกว่า ของที่แบบว่าตามหามาอย่างยาวนาน กว่าที่จะเจอ เราข้ามไปหลายอันจัดๆพอหาไปเจอนะผม เฮ้ยเสียดายจัง ได้อันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม อันที่เท่าไหร่วะ อุ้ย อุ้ย ได้อันที่เก้ามาคุณผู้ชมโอ้ my god เดี๋ยวแล้วที่แปดเราไปไหนเฮ้ยลงทางนี้ตายไปเนี่ย ผมมาลงอะไรทางนี้วะฮัลโหล ยาวไปครับช่วงนี้อุ้ยแล้วมีเรือนะเราเห็นเรืออยู่ข้างบน มาครับอุ้ยน้อง ชอบใจเหรอชอบใจเหรอ ให้เราลากให้เราชอบใจใหญ่นู่นนู่นเชือกเชือก
Tamaki mui.
เชือกเอาเชือกหน่อยครับ thank you ข้าวลงมาด้วย
Kialo.
เคียโร thank you อาริกาโตเฮ้ยน้อง แม่โอ้โห ก็นึกว่าจะแกล้งกันซะแล้ว โอ้โห ตะกี้แบบไม่เอาลงมาได้แบบ ตีตูดนะบอกเลย ไป ตามมา อุ้ย อุ้ยอย่าบอกนะว่า ชื่อมาชื่อเมอยู่เฮยังมาเฮโฮแต่ท่านบุกหรือเปล่าครับเนี่ย ดูดิ จริงโอ้ โอ้ว้าว เฮ้ยน้องจังหวะนี้แปลงร่าง เอ้ากัดมือไม่ได้เหรอโถ่เอ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรบึ้งๆอยู่ทางนู้นนะ มันจะมีพลังงานบางอย่าง โอ้โห มันเฮ้ยมาวะ ไอ้โนนหรือเปล่า ตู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  ตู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 เฮ้ย เริ่มมีเริ่มมีอะไรจะทำ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเออดี ดีนะน้องนะ โอ้ my god โอ้ my god อืมไอตัวควบคุมมันอยู่ชั้นบนว่ะคุณผู้ชม แสดงว่าผมต้องขึ้นไปข้างบน อาจจะต้องเดินดูทางขวาทางนั้นให้สุดก่อน โอเค มา let's go it's time to run it's time to run let's go โอ้โอ้ โอ้ มันหลาย step จัด โอ้โห ตะกี้เราสามารถจี่น้องได้เลยแล้วเนี่ย แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่า จี่แล้วจะเอาไปไปไว้ไหน เออ ถ้าจี่แล้วเอาไปให้ไอหมอนั่นยิงอ่ะคุณผู้ชม ทีนี้น้องตัวนี้มันก็จะขิดใช่ป่ะ มาว่ะ มานี่มานี่มานี่ มานี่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  เราจะเราทุยเดี๋ยวเราจะให้อ่าน้องหมูเด้งตัวนี้นะคุณผู้ชมไป นอนแผ่อยู่ตรงนั้น นอนแผ่ร้องแอ นอนแผ่ร้องแอตรงนี้นะน้องนะ อย่างนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ปล่อยเลยอ่ะปล่อยด้วย นี่จีมันเป็นไง วายวาย นอนแผ่ร้องเอวายวายวายเอาเอาน้องน้องน้องไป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  นี่มานี่มานี่มานี่ น้องมุยมานี่น้องมุย อาจจะต้องให้ให้น้องเหยียบตรงนี้ผมแล้วเราก็จะกระโดดดึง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 ขึ้นไปข้างบนโอเคไป น้องน้องน้องเหยียบเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบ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  ใช่ตรงนั้นแหละ อย่างนั้นนะสักพักหนึ่ง แล้วก็โดดตรงนี้เลยด้วยความไว ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว สวย ข้างบนครับข้างบนข้างบนมีข้างบนมีนี่ นี่ใครมาวางแท่น control เหลือไว้ตรงนี้เสร็จพี่ดีน้อง อืม นี่ไล่โน้ตไปหนึ่งที ตุ้ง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  เรียบร้อย ผมว่า มันต้องมีคนคอยเฮ้ยข้างบนนี้ข้างบนนี้ เอาขึ้นไปไม่ได้ด้วย ผมว่าจริงๆแล้วหุ่นพวกนี้มันน่าจะต้องมีแบบคนคอยสั่งการอยู่แน่ๆเลยผมว่า อืมใครกันนะ ใครกันนะ ใครกันนะ เดี๋ยวผมลองอ่าเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ให้น้องคนนั้น
Olai.
มา โอ้ไรน้องก็โดดถึงอยู่แล้วแหละสูงประมาณเนี้ย เห็นนะโอ้โห น้องแบบแรงขาเหลือๆบอกเลย มาครับ มาครับอ๋อเราอ๋อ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  อ๋ออ๋อ โอเคโอเค อ๋อโอเคน้อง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 อยู่งี้
ปามาขี่มุย
ปามากีมุยใช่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 น้องอยู่งั้นนะเดี๋ยวเรามานี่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  มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ แล้วเราก็จะเอาน้องมะข้าวตัวนี้นะผม หย่อนลงไปข้างล่าง หย่อนลงไป เออพอดีเป๊ะว่ะ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าเฮ้ยมามามาได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าเจ๋งเจ๋วเฮ้ยเอา แม่ตะกี้ก็พลาดเฉย มาครับ จังหวะนี้ จังหวะตะกี้เรากระโดดพลาดได้ไงวะ สงสัย เกือบรอแล้วปะโถ จังหวะนี้ยังไงเราจะพลาดตรงนี้หรือเปล่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าไปครับ อืมลื่นเล็กน้อย น้องโดดถึงแวว ถึงแวว เออเจ๋วนี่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 อันนี้อันนี้นี่ นี่ได้เวลาฉีกกระชากลากเลื้อยแล้วจังหวะนี้ มา ดึงเลยยืด ยืด แล้วแบบจังหวะนี้มีหมอกคุณผู้ชม ฉันวันนี้เห็นเมฆหมอก ไปเข้ามาปกคลุมหัวใจและเห็นเธอกำลังไปกับตัวอะไรข้างบนนั้น อย่านะน้อง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันคงไม่เหยียบเราหรอกเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ โอ้ โอ้ เบาน้องเบา เดินระวังหน่อยฮัลโหลโอ้ มีหลายตัว มีหลายตัวมาก มุยเร็วไม่ใช่โดนเหยียบ โอ้โหยี่หมอนี่ มันมาทำอะไรที่โลกเราเนี่ย จังหวะนี้จังหวะนี้มีแต่ทะเลครับ น้องน้องกลัวน้ำหรือเปล่าน้องกลัวน้ำเดินเกาะหัวพี่ได้นะ เร็วครับเร็วเร็วเลย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย เจออีกแล้วอ่ะ อยู่ไหนก่อน อยู่ไหนก่อน โผล่มาให้เห็นซะดีๆ ถ้ากระโดดลงไปแล้วแบบมาจี่เรานะจะต่อยให้ มีเปล่าอ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเออ ท่านไหน ท่านไหนยังไงยังไงสิแล้วพักเลี้ยว ท่านไหน ตูตุ๊ดตุ๊ดตูตุ๊ด อืม แสดงว่ามีที่ให้หลบอยู่อ๋อโอเคผมเห็นละป่ะ แล้วรูตรงนี้นี่คือรูอะไรอะ เอ๊ะอ้าว อ๋อมันอาจจะต้องใช้น้อง อืมอ๋อ อาจจะต้องมีเชือกอยู่ข้างบนแน่ๆเลยครับ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องใช้ หุ่นยนต์มะข้าวตัวนั้น ในการผ่านไปทางนี้นะคุณผู้ชม ตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย จังหวะนี้ เฮ้ย สวยกระโดดอีกเออสวยขึ้นมาน้องเร็ว นี่ไม่เห็นหรอก <laughs> ตัวนี้ไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ โอ้ โอ้เอาจริงดิมุย มวยลูก หนูจริงเหรอ ไอ้หนูของจริงว่ะ เอาแล้วเหยียบค้างเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้น้องเหยียบค้าง เจ๋ว โอ้โห หนูทำเกินหน้าที่มาก ของจริงว่ะ เก่งจัด อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ยน้องเราแม่งสุดว่ะ พาน้องบินเล่นกัน ล่วงมาน้องขิดไปนะเออ ข้างบนข้างบนข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีอะไรหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว หมดแล้วพาน้องมาด้วย แล้วพาน้องมาด้วยเหมือนรู้ โอ้ น้องน้องน้องนี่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 งับงับงับหน่อยงับหน่อยงับหน่อย งับหน่อย เออแจ๋ว แล้วใช้อะไรได้อีกไหมอ่ะเราอะหมดประโยชน์แล้วมั้งเนี่ย เอาไปไม่ได้แล้วว่ะ น้องตัวนี้น่าจะหมดประโยชน์แล้วทิ้งไว้นี่แล้วกัน มาแววมาแววมาแววโอ้โหน้องเราแม่ง สุดว่ะ สุดจี
Olai.
เก่งมากมาลูบหัวก็เลยทีนึง ไม่คิดว่าจะกระโดดไป ตอนแรกกระโดดไปนี่แบบใจหายแล้ว โอ้โห น้องเราแม่งของจริงว่ะ แล้วจังหวะนี้มีโยงใยว่ะ อุ้ย อุ้ย แล้วมี แล้วมีไททันอีกแล้วครับคุณผู้ชม จังหวะนี้ยังไงครับ จังหวะนี้ยังไงครับอย่างนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่ไม่ แล้วจังหวะนี้มันเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆ โอ้ my god น้องเดินตามมาด้วย กลัว ฮัลโหล อุ้ยโยงใยอะไรเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม อะไรอ่ะ คาบอะไรเนี่ย ใครมาทำปล่อยอะไรทิ้งไว้ตรงนี้ โอ้ my god แมงมุมหรือเปล่า อุ้ย เฮ้ย เอ้าเรา เราชี้ทำไมเราชี้ได้ไกลจัง โอ้ ว้าว อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห อุ้ยแล้วมีเสียงคุณผู้ชม จังหวะนี้มีเสียง ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า โอ้โห ต้องถามว่าข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าจังหวะนี้ น้องน่าจะไปกับเราไม่ได้นะครับจังหวะนี้เราต้องแบบ สโลว์โบกว่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย จริงๆแล้วโลกใบนี้อาจจะมีอะไรสิ่งที่แบบน่ากลัว โอ้ เชิด โอ้น้อง น้องเอ้ย น้องเอ้ยน้องเอ้ย อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอยู่ตรงนั้นไปนะอย่านะอย่านะเอ้าน้องขยับ น้องขยับ น้อง น้องขยับแบบนี้ไม่ได้นะ อืมไอหมอนี่ เอ๊ะ หรือว่าเราอาจจะต้องหมุยมุยมาไหมหมุยมุยมาอยู่ตรงนี้มาไหม นี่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 ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลย รอพี่แป๊บหนึ่งเด้อ พี่มาเด้อ มาครับ จังหวะนี้ยังไง ไม่ต้องล่อ เกิดการล่อกันเกิดขึ้น แน่จริงก็มาดิไว้ตูดหมึก ฮะ ผมมา ผมมา วิ่ง โฮฮ่า ฮู้ ฮู้เอา มาเปล่ามาเปล่า ชี้หน้าเลยชี้หน้าเลย ชี้หน้าเลย ตอนนี้ยังไง เอ้า อุ้ยคุยกันได้ด้วย โอ้ โอ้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 ใจเย็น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 น้องใจเย็นโฮโดนโฮโดน อย่าอย่าน้องอย่าอย่าอย่าอันแน่ อันแน่อันแน่น้องไอ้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 น้องอย่านะอย่านะพี่สู้นะพี่สู้พี่สู้พี่สู้นะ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 น้องอืมอืมยังไงยังไงลูกเก่งจริงเหรออืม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  อืมน้องสยบ สยบต่อข้า สยบต่อแมว ไม่มีสิ่งใด ชนะแมว แมวคือพระเจ้า บอกแล้วอย่ามาหืออือนะ แมวไม่ฟังใครนะน้องนะอย่ามาหืออือมาหืออือ มาครับ น้องอย่าลืมที่จะตามเรามาด้วยนะ โอ้ไรเก่งมาก หมี หมี น้องเห่าน้องเห่า สรุปมันคือตัวอะไรครับเนี่ย ตัวมันเหมือนไอ้นี่เลยคุณผู้ชมถั่ว ถั่วมีขา ถั่วบูด อาจจะเป็นนาโตะ ปีศาจนาโตะ เอาน้องวิ่งแซงหน้าเราครับจังหวะนี้ต้องมีประเด็น ดาวเต็มฟ้าเลยคุณผู้ชม คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการ เป็นนะอีโล โอ้ my god น้องวิ่งไม่รอเราเลยครับ ไกลเกินแล้วน้องนะ ตอนนี้ น้องวิ่งไปไกลเกินแล้วนะ โอ้ยนี่ไงดวงตาที่เราเห็นเมื่อตอนนั้น Together to the end
うん。色。
หรือว่า หรือว่า หรือว่าอะไรครับคุณผู้ชม หรือว่าเราจะจบกันแต่เพียงเท่านี้นะเออเออเออเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม See you again next day ครับ Goodbye ผมไม่รู้ว่า part นี้มันสั้นไปหรือเปล่านะ อืม ไม่สั้นหรอกมั้ง เจอกัน part หน้าครับผม